สวัสดีครับ วันนี้เรามีโปรแกรมไปถ่ายไลฟ์ฟุตบอลถ้วยกอจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก่อนไปก็หาอะไรทานนิดนึงครับ ที่นี่เลยครับ เหน่งหมูอบโอ่งครับ อยู่แถวๆสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ ตรงข้ามศูนย์เบนซ์ครับผม คือร้านนี้คนเยอะมากครับ ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ชาวจีนเยอะมากครับนึกว่าอยู่เมืองจีนนะครับ ชงเชงชงเชงกันในร้านเลยครับ พอไปถึงก็สั่งครับ เมนูอาหารเยอะมากครับ แน่สั่งน้ำมะพร้าวนึกว่าเป็นคนจีน แล้วเราก็สั่งหนังไก่ทอดหาดใหญ่ครับ
ให้มีครั้งที่สองนะ
แล้วก็สั่งไก่ย่างห้าดาวครับ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
แล้วก็ส้มตำอุดรครับ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
และในที่สุดหมูกรอบก็มาครับผม คือหมูกรอบนี่กรอบอร่อยจริงๆครับ เคล็ดลับน่าจะอยู่ที่เตาถ่านที่เขาอบโอ่งนะครับ ทั้งกรอบทั้งหอมอร่อยมากครับทานเสร็จก็เข้าสนามครับทำงานสักหน่อยครับ คนก็แอบเยอะหน่อยนะครับ พี่ลุงดาว TikTok ของผมครับ หนึ่งแสนวิว แล้วก็มีน้องโยช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ เป็น commentator ให้เราวันนี้ครับ แล้วก็พี่โอกล้องหนึ่งครับ พี่ป๊อปดูแลกล้องสองให้เราครับ เอ้าทำงานแป๊บเดียวหิวอีกแล้วครับ ก่อนกลับก็แวะสุกี้ช้างเผือกหน่อยครับ เรามาทานที่สาขาสี่แยกแอร์พอร์ตนะครับ สาขานี้นั่งทานได้ที่ร้านแล้วนะครับ เมื่อก่อนรับแต่ออเดอร์กลับบ้านครับ แอร์เย็นฉ่ำๆครับผม แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ